สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่องโคโคลีกดซับครับทุกคน วันนี้มารีวิวอากาศตอนนี้นะทุกคน ตอนนี้ในเกาหลีเนี่ยอากาศ ช่วงฝนตกอย่างหนักเลยนะ ฝนก็จะมาอีกแล้วนะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะทุกคนนะ จะเกิด แผ่นดินสไลด์นะครับ ฝนตกหนักนะครับช่วงนี้ในเกาหลี บรรยากาศตอนนี้ของเกาหลีนะทุกคน คนที่อยู่ติดเขาช่วงนี้ก็จะมีสัญญาณเตือนมาเป็นระยะระยะเลยนะทุกคน ข้างรั้วผม ที่ปลูกเอาไว้ทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ผักที่ปลูกไว้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูผักกันที่ปลูกเอาไว้ด้วยทุกคน ผักที่ปลูกเอาไว้นะทุกคนนะ ผักข้างรั้วนะฮะ ที่ปลูกเอาไว้ก็เริ่มโตแล้วทุกคน ต้นพริกครับทุกคน ต้นพริกที่ปลูกเอาไว้สาลงสาระแหน่นะผักชี เราจะรอบข้างก็จะเป็นทุ่งนาครับทุกคน นกมาลงกินน้ำ มาดูบรรยากาศข้างๆที่ปลูกรั้วปลูกของกินเอาไว้นะทุกคน ฝนตกหนักก็เลยไม่ได้ลงมาเลย นี่นะทุกคนที่ปลูกเอาไว้ มะเขือบ้านเราครับทุกคน เริ่มโตแล้วจะทันหนาวไหมนี่ อากาศหนาวมาก็จะตายหมดนะครับทุกคน มะเขือครับทุกคนมะเขือ เขือยาว เขือยาวครับ นี่ที่ปลูกเอาไว้ ประมาณเดือนแล้ว มะเขือเทศ มีแต่มะเขือเทศลูกใหญ่นะทุกคนนะ
ทำไมมัน
นี่บักพริกทุกคนบักพริก ต้นพริก พริกเม็ดยาว โอ้นี่พริกทุกคน นี่ตะไคร้บ้านเราทุกคนขึ้นเหมือนกัน ต้นกำลังสวยเลยทุกคน นี่ใบนี้นะไปกินกับหมูย่างครับทุกคน ขึ้นเองนะเนี่ยรอยเขาปลูกแล้วเม็ดอาจจะทิ้ง เม็ดอาจจะร่วงนะทุกคน บักพริกบักพริก สวยมากเลยบักพริก บักพริกอย่างสวย บักพริกบักพริก บักพริกสวยมากๆบักพริก ครับอย่าลืมกดติดตามช่องโคโคเรียคุณซับด้วยครับทุกคนสวัสดีครับ